คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่
คุณยายบุญช่วย
สวัสดีครับยาย
ะ
นะครับ
ค่
ช่วย
ครับ
ะ
คุณยายบุญช่วยนี้อยู่ที่บ้านคอนสายตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ ตอนนี้อายุ 62 ปี ทราบข่าวว่าป่วยเป็นเบาหวานมานาน 10 กว่าปีมาเลย ถึงขั้นฉีดอินซูลินด้วย เพื่อความชัดเจนในข้อมูลต่างๆที่ คุณยายเจ็บป่วยมาก่อนอยากจะให้เล่าด้วยตนเองเลยเอาคุณยายลองเล่าให้ญาติพี่น้องเราฟังดูครับ
เมื่อก่อนนี่ยังไม่ได้กินยาตัวนี้ไปหาหมอ นัดเดือน เดือนครึ่งบางทีก็ไม่ถึงเดือนก็ไป
นัดเบาหวาน
นัดเบาหวาน ฉีดเช้าเย็น
อินซูลินเหรอ
อินซูลินฉีดเช้า18 ยูนิตเย็น8 โอ้ 4 ยูนิต
อืม
ฉีดทุกวันมานี่จัง 5-6 ปีแล้วฉีดมาเนี่ย
อืม
ตอนนี้เมื่อก่อนนี้ไม่รู้จักยากินแต่ยาโรงพยาบาลกินจน
ใช่
ไตจะพังแล้วเนี่ยกินวันละ8 เม็ดเวลาละ8 เม็ดไหม กินจนเขาสั่งให้ไปฟอกไตแล้ว อันนี้ อาจารย์อุดรเขาแนะนำมาให้กินยา ให้กินยาตัวนี้ก่อนเนี่ย
ตัวโมดินะ
ตัวโมนีเนี่ย
โมดิ
จะ ให้กินตัวนี้ก่อน ก็กินตัวนี้หมด กินไปได้อาทิตย์หนึ่งนี่ละเนี่ยกินตัวนี้อย่าง กินอาทิตย์หนึ่ง รู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะ คราวนี้หมอนัด แต่ก่อนนะหมอนัด2 เดือนคราวนี้ยังไม่ถึง2 เดือนยายอยากรู้ยายไปหาหมอก่อนนัด
ยังไม่ถึงนัดก็ไปหาหมอก่อนเลย
ไปก่อน
ครับ
ไปแล้วคราวนี้เขาเบาหวานลด เหลือ103
แต่ก่อนเท่าไหร่
แต่ก่อนก็เบาหวานยายก็200 กว่าแต่ไม่ถึง300สักทีหรอก
อ๋อ
แต่มันเป็นมานานแต่มัน เรื้อรังมันไม่หยุด
ครับ
กินฉีดกินฉีดอยู่งั้นแหละมาตั้ง10 กว่าปี แต่มากินตัวนี้แหละ
ตอนแรกซื้อกล่องเดียวเหรอ
กล่องเดียว
กล่องเดียวครับ
กินไปกล่องหนึ่งหมดกล่อง มันดี ดีขึ้นเยอะเลยล่ะเนี่ย ไปหาหมอหมอว่า ไตก็ดี
อ๋อไตก็ดีขึ้น
ดีขึ้นหน่อย ความดันก็ลด
ครับ
คราวนี้มีเงินหน่อยก็ มากินตัวนี้คู่กัน
อาชีตอง
<laughs> อาซิตอง
อืม
มากินตัวนี้คู่กันเนี่ย กิน2 ตัวนี้เนี่ย มีแรงขึ้นเยอะเนี่ย ตัวนี้ละเยอะเนี่ยตัวนี้ละดี
แต่ก่อนเห็นว่าเลือดที่ฝ่ามือก็ซีดๆใช่ไหมฝ่ามือแต่ก่อน
ซีดไม่
ไหนเราตอนนี้ลองหันไปให้กล้องดูสิ
เดี๋ยวนี้เลือด
มีเลือดเนาะดูมีเลือดสีแดงๆเรื่อยๆครับ
แดง ถ้าเป็นแผลเป็นอะไรนะ มันพุ่งจูดขึ้นมาแดงอย่างกระสีเลยเลือดนั่น
อืม
แดงเยอะเลย ดีขึ้นเยอะเนี่ย มึนอะไรก็ไม่มีแล้วเนี่ยตาม
ครับครับ
เท้าตามอะไรไม่มีแล้ว
ยายช่วยนี่บ้านอยู่ตรงข้ามกันกับผมแต่ก่อน
มึนชาก็หาย
อืม
นี่หน้าเหลือง
อ๋ออาจารย์
อืม
ครับครับหน้าเหลืองหน้าซีด
อุดรเห็นอยู่ทุกวันแต่ก่อน หน้าเหลืองหน้าซีด
ดูแล้วลักษณะท่าทางเหมือนคนเหนื่อยมาก
เหมือนไก่ต้ม ครับ ครับ
แต่ทุกวันนี้กระฉับกระเฉง
แต่
ครับอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ดีใจกับคุณยายบุญช่วยป้องภาสิทธิ์อย่างมากเลยต้องขอขอบคุณอาจารย์อุดรด้วยที่นำสิ่งดีๆนี้มาแนะนำให้ได้รู้จักเนาะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ คร
สวัสัดี
บ